น้ำครับ แรกนี่จะมาแกง แกงจิ้นหมู หมูบ้าบนเขียงนี่นะนี่ซื้อมาหน่อยเดียว นี่ก็มีเครื่องแกงก็มี หอมบัวหอมเทียมมีดอกงิ้วดอกงิ้วแจ่ไปเจ็ดวันแล้วนะนี่ก็มาแคน ขมิ้น ตะไคร้นี่พริกพริกแดงครับไว้ไว้อุ่ยหน้ามัน เครื่องมันก็มีอย่างมีผักเพชรผักผักมาให้มาเขืออย่างเงี้ยนั่นนะครับ เดี๋ยวจะไปซอยจิ้นหมูกันนะครับตำน้ำพริกเดี๋ยวมาป้ากันไหมครับ ตอนนี้พริกตำเสร็จแล้วก็เอา ใส่ในหม้อครับ น้ำกระเดือดพอดีเลยกระทะเดือดพอดีเลยแซ่ๆนี่ พอไปที่นี่นะครับไม่ต้องไปใส่น้ำมันมัน เดี๋ยวน้ำมันหมูต้องออกมาอีก ตอนแรกก็เยาะน้ำน้ำคกให้น้อยหนึ่ง เป็นพิธีเนาะ เยาะเป็นพิธี หมูหมูมันสุกได้กึ่งในการแล้วคุบเอามะเขือเข้าใส่เลยครับ ใส่หมดละเขือครึ่งกิโล แล้วก็จะมาคั่วมะเขือให้มัน เปื่อยๆสักหน่อยก่อน เดี๋ยวสุกเร็วครับทางโค้งยาจีเอ็มจะสุกเร็วหน่อย จากนี้ต้องฮับฝาหม้อไว้ อืมเดี๋ยวมาพอใหม่เนาะ โอ้ยเปิดฝาหม้อมามะเขือมันสลบก็เอาน้ำเข้าใส่เลยครับ ใส่จนท่วมว่าเลย ดอกงิ้วใส่ไปเลยครับ จะเปื่อยจ้าหน่อยดอกงิ้ว ปิดฝาไปครับนี่ สองยกเนาะจะได้กินละใกล้ละใกล้ละ เปิดฝาหม้อมาเดือดแล้วก็เอานี่เข้าใส่ครับ ใบผักเพชรใบมะไฮครับดอกแคใส่เข้าไปเลยครับ ดอกเพชรคือคือเติมแกงตุนเนาะ ใส่เข้าไปนะครับ เทกันไปจมๆหน่อยหนึ่งก่อน ขั้นตอนนี้บริก้นเด้อครับปล่อยมันไว้ พริกแดงใส่สักหยุ่มหนึ่ง เดี๋ยวก็ปิดฝาไว้ก่อน จะสุกเร็วๆหน่อย เปิดพอเดือดแล้วครับขั้นตอนสุดท้ายครับ ไปผักแค่ใส่ผักแค่ผักอีเลือดใส่เข้าไปครับ บางทีของบางทีของใบผู้นกของผักแค่ครับไปผักแค่ใส่เข้าไปครับ ผักแค่แล้วก็น้ำปรุงรสนี่หน่อย ใส่ไปสักหน่อยหนึ่ง พอละ ที่ตามในข้าวคั่วครับ โอ้ยรุ่นน้ำหม้อพอครับข้าวคั่วมันต้องใส่ลาย แล้วก็กลนไปกลนมาครับ กลิ่นหอมยั่วยวนแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ นี่แกงเขาก็ซุกได้ตีแล้วครับ คนมันเดี๋ยว เอฟ ซี จะว่า ปิดไฟครับ ขอบคุณครับสำหรับชม คอมเมนต์กันมานะครับว่า ยากเหมือนกันก็ที่บ้านดีนะ